นี่ความถี่ 250 กว่าๆ นะครับ ความถี่ที่เครื่องทำงานนะ
ค่ากว่าใคร
จับกาวก่อน ความถี่ที่เครื่องทำงานนะครับ โอ้ สายกาวหลุด
เธอคง
จับตรงนี้แล้วกัน
หวังมากเกินไป เติมเต็มทุกความหวัง เธอคงเหนื่อยและล้า
จับหลังเฟสแล้วกันให้ดูว่ามันกี่ K นะ
แม้ไม่มีลำแสง
จับหลังเฟส
ส่องมา
259K
แม้ไม่งามเท่าแสงดาวบนฟ้า ก็ล้ำค่ากับฉัน
ความถี่ที่เครื่องทำงานนะฮะ ของเดิมมันจะ 110 125 นี่แหละ แล้วแต่เครื่องนะตัวนี้ทำไป 259 259K นะฮะ ประมาณนี้พอ ถนอมเฟสตัวนี้มันเฟสจีนนะครับ ถ้าเป็นเฟสดีๆหน่อย อาจไป 300K เลยนะครับ อันนี้เฟสจีนก็โอเคแล้ว เสียงใสอยู่
อยากต่อว่าฟ้าดิน
เครื่องไม่ร้อนด้วย
ที่เราพบเจอ นะครับ แต่ไม่ยอมจับเราคู่
ความถี่สูงแต่ว่าทำให้ไม่ร้อนได้นะฮะ
ฟ้าดินส่งใจ
โอเค
แกล้งเราจะ